ก็สวัสดีทุกคนนะ <laughs> ปกติไม่เปิดคลิป แต่คลิปนี้ต้องเปิดจริงๆ จากคลิปที่แล้วที่เรามา
อะไรอ่ะ
สู้กันอยู่ เกาะลิง เออ ผมได้ฟาร์มไปจนไปถึงเกาะโจรสลัดใช่ไหม เราถึงเกาะโจรสลัดแล้วใช่ไหม
จริงเหรอเธอได้อ่านคลิปด้วยเหรอถึงก่อนจะสลัดอ่ะ
ก็ ผมไปฟาร์มจนถึงเกาะโจรสลัดเนี่ย อันนั้นไม่ได้อัดคลิปไว้ อันนี้ก็จะมาเล่าให้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าทำอะไรกันบ้าง
ไม่มีอ่ะนั่งเฉยๆนอนเฉยๆเลย
ผมก็ไป เลเวลหกสี่แล้วตอนนี้ไปฟาร์ม แล้วก็ได้ผลแสงมาทุกคน ไปสุ่มมาได้ผลแสง เสียไปถึงสามหมื่นสองนะ
ขี้โกง โอ้โหเราเสียไปแสนหนึ่งแล้วยังไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
<laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปเกาะเริ่มต้นกัน
ได้ผลอีซี่มา
เนื่องจากไปสุ่มได้ผลอะไรมาไม่รู้นี่ ฟาคัมฟิล
มันชื่อว่าดูเปอร์เหรอ
ไม่รู้
ของเธอชื่ออะไร
นายเธอบอกไปเกาะเริ่มต้นไง มาเกาะโจรสลัดทำไมเนี่ย
เอา ไอ้เหี้ยก่อนเริ่มต้นอยู่ไหนวะ เธอเธอ
ว่า
เราหลงทางก็ต้องเหรอ
เธอหลงเขาไม่หลงหรอก
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอันหนึ่งขอกะองศาก่อน เธอเธอ เออ มันมีตัวอะไรบ้างนะเดี๋ยวหาช่วย
ไม่อันไหนคือชื่อ
ชื่อมันไงข้างล่างมันจะเป็นฟู้ดแปลว่าผลไม้ตัวข้างบนคือชื่อของมัน
อืม โอเค
ชื่ออะไร
อ๋อ เจอแล้ว ได้ไอ้ปีกเหมือนเธอมา
อ๋อปีกน้ำตาลเหรอ
อืม
เออมันก็ดีตรงที่บินอ่ะ
ปะ
บินได้ แต่ว่า ไม่เอาดีกว่าเก็บไว้เออพลังแสงเธอดีกว่าเยอะ
เธอทำภารกิจข้ามเกาะหรือยัง
ข้ามแล้วไปเกาะต่อไปเลย เราจะขับ ให้เขากลับขับแล้วมันแบบเป็นตะถึงอ่ะ
เราต้องไปรีวิวเกาะก่อนดิ เพราะเราไม่ได้ทำคลิปก่อนนั้น
เนาะ ไหนนะ
อยู่ทางไหนวะ ทางนี้เหรอมั้ง
เหรอ ไม่น่าใช่อ่ะน่าจะเป็นเกาะข้างนั้นแหละ มุ่งสู่แกไลน์ไปเลย
<laughs>
เขาเพิ่งใช้ skill เป็น เมื่อวาน
เธอมีกี่ skill แล้วตอนนี้นะ
ใช้ skill ไหนอะ
ผลปีศาจใช่ไหม
เพิ่งจะมีแค่หนึ่งค่ะ skill ต่อไปจะเป็นห้า
มีคนนะ เฮ้ยมันแต่งตัวดูเท่จังนะ เฮ้ยเธอมันหาเรื่องแล้ววะเนี่ย
เฮ้ย
เฮียพลังอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้ยอมไม่ได้เอามาเลย
ฮะพวกเทพทูน เอ้าเธอตายแล้วผลปีศาจหล่นด้วย
มันปีศาจของเธอเหรอ
ใช่
ของเขาก็ต้องหล่นด้วยดิเขาไม่หล่นนี่ เธอจัดเก็บไว้ไหมจัดเก็บไว้ในกล่องเบ้า
จับเก็บไว้ด้วยเหรอ ไม่เห็นมีนะ
อ้าวเขาไม่เปิดโหมด พี วี พี นี่หว่า
แต่ก็ช่างมันเถอะ
ทับ ไอ้นี่เธอปูตีมาเลย ไอ้เหี้ยนี่
เธอได้ผลสายฟ้ามาเหรอ
ตกลงไอ้อันนั้นเธอหายไหมเนี่ย
หายไหม
เฮ้ยเฮ้ย มึงมาเทพภูแถวนี้ไม่ได้นะ
ไหนโชว์พลังเธอดิ
มันไม่โดนมาเลยอ่ะเพราะว่ามัน ใช้ไอ้เหี้ยนี่ ไปไปนี่นี่นี่
รีวิวเกาะดีกว่า อันนี้เป็นเกาะที่เรามาทำภารกิจกัน <laughs> เกาะโจรสลัด ก็จะมีพวกตัวโจรสลัดอยู่นี่ เธออยู่ไหนนะ
ก็อยู่นี่แหละ
แล้วก็มีบอส ก็มีตัวค้อน พลังแสงคือเทพถู พวกตัวกิกกี้มันตีเธอได้ไหมผลสายฟ้าเธอนะ
ตีตี
ตีได้เหรอ
ใช่ใช่ ก็แค่สายฟ้าจากตัวนะก็เหมือนลูซี่ที่ตีไอ้ ไอ้เหี้ยอะไรวะ มันบอกว่าตัวเองเป็นเทพเจ้าเนี่ย ก็ตีเข้า
อ๋อ เธอมาตีบอสกัน
อ่ะ เดี๋ยวเหี้ยนั่นก็แย่
ไม่เป็นไรหรอก
รับภารกิจแล้วเหรอ
ยัง ไปรับแป๊บนึง ผลสายฟ้าเธอมันดีของเขาใช่ไหมนะ
มันไม่ไม่คนแสงดีกว่า
หรอไม่ไม่ ไม่ใช่ในหนังนะในเกม
เออ เพราะมันก็ดีกว่านะเพราะว่า มันตีไม่ได้ ส่วนเขาอะ <coughs> เป็นแค่ มัน ว่ามีแค่ไฟฟ้าจากตัวเฉยๆมันปลาไหลอ่ะ
เธออยู่ไหนเนี่ย
แค่นั้นเอง โอ้ตีบอสแทบไม่เข้า
มาจากไหนวะเนี่ย
โอ้โหขี้โกงอ่ะ
เร็วจริง
ไปเราไปฟาร์มกัน
ไปเปลี่ยนเกาะ จบคลิปนี้กัน เจอกันคลิปหน้าทุกคน
ที่นี่เหรอ?